Three's a crowd, dude. Three's a crowd, dude.
เด็กๆไปน้อง
Four wipeouts in a row.
ไอ้แม่งเลยเอา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
อะไรวะ นี่กูเตะ กูเตะเอาดิ เอ้ยอ้า อ๋อกินเหล้าแป๊บ เอ้ยเสียงแต่ท่านร้องไม่อย่างโหด
Eso estuvo muy bien.
เดี๋ยวจบตอนนี้ไปหาซื้อ น้ำมากิน มันตันยาว
Eso estuvo muy bien.
เดี๋ยวกูแดกเหล้าละ หมาเป่า เอ้ย อะไรวะ เป๊กไม่ตาย
สุดยอดกล้วยทอดสองถุง
บ้า นี่ ขจัดไปสามแล้วเหรอ
Oh, that was gnarly.
เด็กๆไปน้อง
เอาป่ะล่ะ โอเค
เริ่มมีกินแล้ว
เอ้ย
กล้วยทอดสองถุงไม่ไกล
เด็กๆไปน้อง
Oh, that was gnarly.
อะไรของเมดเบนวะ เรียบร้อย เออ
โอ้ยยิงไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้องเพิ่มอัดฉีด
พี่เลพี่เล พี่เล เรียกน้องว่าไง เอาไป เอ้ยจะเอาผมว่ะเรวนอร์ชั่ว มามันตายผมอ่ะ2 นาทีเหรอ <laughs> บอกตอนนี้คงสายเกินไปละ พี่เลพี่เล พี่เลว่าไงพี่ไอ้เหี้ยเลือดเต็มค่ะ ไอ้แรงว่ะ
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
เฮ้ยใจคอพี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่นยิงบ้างเหรอฮะ
ดีบล็อกเกอร์
A gruesome twosome.
เออ
ยอดกล้วยทอดสองถุง
โอ้ตายห่า
Ah, eso estuvo muy bien.
โอ้โห เออมาดิ
A gruesome twosome.
เดินขวางทางกูได้ ลามาฆ่าตัวเองหรือไง
Trick or treat.
ฮ่าฮ่าเด็กๆไปน้อง
Illusion.
เต็มบาทาล่อมือแหกซองแตกกันไปเลย
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
โอ้ตานี่ยับเลย แต่แครี่เราสุดหน้าตานี้ โอ้ โดนเร็วน้อยอีก
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ มันจะหอมฉุย เด็กๆไปน้อง
Or murder. Regeneration.
พี่บอกตรงๆที่มันทางของพี่
Stay dead, you fool.
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย เด็กๆไปน้อง นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
นิดเดียวโอ้ลาได้งงเลย
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
Your legend, it haunts me.
เด็กๆไปน้องไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คุณอยู่ไม่ไกลอ่ะ
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอโอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
เรารักหน้าเราอย่างเดียว
Three's a crowd, dude.
ไหว เอา
A gruesome twosome.
เอาลักหน้าได้บทเลยงงเลย เอ้า
Dead, you fool. Trick or treat, triple homicide.
เออ
<laughs>
เขาว่าอยู่ถ้าได้แบบนี้ ตีมันตีมันตี
The horror!
Four wipeouts in a row.
Stay dead, you fool.
They're getting axed. Sweet cutback.
Your legend, a gruesome twosome.
It haunts
Me.
Regeneration.
Slaughter on, you fiend! Stay dead, you fool!
Dude, this is getting brutal. Oh, that was gnarly.
ว้าวเลย ว้าวเลย ว้าวเลย
Who's the boss around here? Sweet cutback.
ฮ่าฮ่าเด็กๆไปน้อง
ไม่เก่งมึงเข้ามา ได้เจาะเกาะเว้ย ขอที ลอยฟ้าไปเลย ผมไม่เคยได้เลยฮัลโหลผมบอกเลย
A gruesome twosome.
โอ้ อ๋อ
Trick or treat.
มาได้อีก ได้อีก
Gruesome twosome.
Stay dead, you fool!
Your legend. Triple homicide.
It haunts me, you fool!
Spirits of nature.
ไป ไป มึงโดนปะล่ะ
Slaughter on, you fiend!
โอ้ไม่รู้จัก โอ้ไม่รู้จักกูยัง ลูกตบกูยังลูก
Stay dead, you fool!
เมดเบนก็ตามกูเกิน
Where's the crowd, dude? <laughs> What an ass clown.
Eso estuvo muy bien.
Regeneration. Illusion. Retribution.
Zorgath took a beatdown.
Double damage.
No way! Transmuti wiped out.
ไม่สมควรอยู่ในเกมนี้
Consider this beef settled. Dude, the Legion Phrase destroyed Hellborn Tower.
A gruesome twosome. Stay dead, you fool.
Oh, that was gnarly!
Ah, eso estuvo muy bien.
Regeneration. Haste.
Ah, eso estuvo muy bien.
โอ้ไม่รู้จัก
Trick or treat.
ตบกูยังลูก
A gruesome twosome. Dead, you fool.
ก็มาดิ
Retribution.
Eso estuvo muy bien.
Wipe out! Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower. Three's a crowd, dude.
เด็กๆไปน้อง
Four wipeouts in a row. What an ass clown. Sweet cutback.
โอ้ไม่รู้จัก
Walking the nose.
ตบกูยังลูก
Wipe out! <laughs> Oh, that was gnarly.
Ah, eso estuvo muy bien.
Double damage.
Stay dead, you fool. A gruesome twosome.
Dude, this is getting brutal.
Regeneration.
Ah, eso estuvo muy bien.
เร็วนอไอ้สัตว์เร็วนอ
Allow me to retort.
เตะร้อยเตะร้อยซ้าย
Double tap.
Who's the boss around here? Sorgath took a beat down. What an ass clown.
No way! Transmuti wiped out!
Regeneration.